ท่านผู้ชมคะอาหารแปลกๆเมนูแปลกๆนะคะถ้าไม่มีคนเริ่มนะคะมันจะมีเมนูแปลกๆใหม่ๆให้เรารับประทานได้อย่างไรล่ะคะมาดูซิว่าพี่ปูทำอะไรแปลกๆกับเมนูเส้นอีกแล้วนะคะพี่ปูชอบมากนะคะในเรื่องการคิดค้นเมนูเนี่ยนะคะ สวัสดีค่ะท่านผู้ชมพบกันอีกแล้วนะคะกินกับปูบายกฤษณานะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจให้พี่ปูด้วยนะคะวันนี้นะคะก็จะเป็น เมนูยากิโซบะรสซอสญี่ปุ่นแบบแห้งนะคะมาดูซิว่าพี่ปูจะเอาไปทำอะไรเอ่ย ไส้กรอกนะคะไส้กรอกนะคะ พี่ปูบอกท่านผู้ชมยังคะว่าพี่ปูเนี่ยนะคะจะต้องใช้วุ้นผงด้วยนะคะเราต้องใส่ไปแบบแห้งๆอย่างเงี้ยนะคะเพราะว่าพอน้ำต้มสุกใส่ผงวุ้นแล้วนะคะเดี๋ยวมันจะเละเกินไปนะคะถ้าเราต้องไปต้มหมี่ก่อนนะคะในระหว่างน้ำที่เริ่มเดือดนะคะพี่ปูก็จะใส่ผงปรุงรสของเขาเนี่ยนะคะลงไปนะคะ ท่านผู้ชมอยากให้วุ้นผงของท่านผู้ชมเนี่ยนะคะรสชาติประมาณไหนเนี่ยชิมได้นะคะเราใช้2ซองแต่เราก็ไม่จำเป็นต้องใส่ถึง2ซองนะคะ คงต้องบอกว่าแล้วแต่ชอบนะคะรสชาติ แต่ของพี่ปูนะคะคงต้องใส่2ค่ะ พี่ปูจะใส่แครอทลงไปด้วยนะคะพี่ปูถือว่าเป็นเมนูไอเดียนะคะใครชอบรสไหนนะคะเติมได้ของพี่ปูก็จะเติมน้ำตาลทรายปรุงแต่งรสของพี่ปูนะคะ ส่วนใครที่คิดว่าผงปรุงรสสำเร็จโอเคแล้วก็ไม่ต้องเติมแบบพี่ปูนะชิมแล้วนะคะรสนี้ยังไม่ถูกใจเติมซีอิ๊วไปอีกหน่อยนะคะ พี่ปูก็ละลายผงวุ้นมาแล้วนะคะพี่ปูจะค่อยๆใส่ไปเลยนะคะ พอใส่ผงวุ้นไปแล้วนะคะพี่ปูก็จะเทเนี่ยนะคะน้ำเนี่ยนะคะลงไปเลยนะคะ ไม่ยุ่งยากใช่ไหมคะเสร็จแล้วนะคะเดี๋ยวพี่ปูก็จะรอเย็นแค่นั้นเองนะคะมาแล้วนะคะหลังจากที่พี่ปูแช่ไว้รอรูปพี่ปูนะคะ เราก็พร้อมจะเสิร์ฟนะคะ เป็นไงคะน่าทานใช่ไหมล่ะตะลึงสิท่าแน่ เรื่องแปลกๆขอให้มาหาพี่ปูเถอะค่ะ เมื่อหั่นเสร็จสมบูรณ์แล้วก็พร้อมเสิร์ฟสิคะมันจะไปยากอะไรล่ะคะปิดคลิปกันเลยดีกว่าว่าเสร็จแล้วนะคะท่านผู้ชมน่าทานใช่ไหมล่ะคะถ้าคุณผู้ชมชอบคลิปนี้นะคะอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจพี่ปูด้วยนะคะบ๊ายบายเจอกันคลิปหน้าค่ะ